ฮะ SanMinifarm สวัสดีครับ ออกแม่เงี่ยมครับ ฮะ ไปหาเลี้ยงอยู่ไส ข้ามสะพานครับนี่ ข้ามสะพาน ปลอมรู้อย่าไปย่ำไม้กันเด้อ มาสร้างว่าแท้ ไปแล้วครับเนาะ คนเลี้ยงควายแม่เงี่ยมครับ จะลงสองหน่วยเนี่ยว่าดังข้ามป่านี่ นี่ควายข้ามฟากนะครับ ตัวนี้บ่ข้ามครับนี่ เห็นไหมนี่บ่ข้ามนี่ อยู่ด้านล่างนี่ ไปนำกันมื้อนี้ ทีมนี้แม่ค่าย แม่หมอนนะครับ พ่อพลมาเลี้ยง อยู่ไปนำกัน SanMinifarm อยู่นำก้นนี่แหละ โอ้ย อยู่ข้างหลังหมดละ ไม่แซ่ขึ้นไปค้อนเนาะ มา ขึ้นมา มีคนไล่ให้พ่อมานี่มา มื้อนี้อยู่นำควายหมดมื้อเลยมื้อนี้มา อิ่มบ่ บ่ปานใดครับเนาะ สวงโกนอยู่ บ่ถือว่าอิ่มครับมื้อนี้ นี่ครับ บ่เต็มสวงครับนะ กินไป บ่เต็มสวงก็กินไปข้างทางนี่แหละ กินไปข้างทางนี่ก็สิบ่ไคอยู่บ่ เบิ่งหมู่น่ะ หมู่เขาไปไสแล้วพุ่น เออ ไปแม่ อู้ บ่อิ่มซะแล้วครับนะ อิ่มย่างแล้วนะ เบิ่งสวงครับ โกนอยู่ครับนั่น ด้านซ้ายนะครับนะ ขวามือตามกล้องนี่ แต่ว่าอยู่ซ้าย ลำตัวข้างซ้าย ด้านลำตัวข้างซ้ายนะ เบิ่งสวงเพิ่นน่ะ โกนอยู่ บ่อิ่มครับนะ บ่แน่นบ่ตึง โอ้ย อย่าข้าม มือทองออก ไป ไปดิ เวลาเป็น 17 นาฬิกาครับนะ 5 โมงแล้วนะ มานี่ดูด้านล่างครับ ไปเลี้ยงด้านล่างมานี่ บ่ได้ไปข้ามฟากครับนะ ประเด็นคือ แม่บุญโฮมครับ เจ็บขาก็เลยว่า อากาศก็ร้อนแน่ ปล่อยสายแน่ บวกๆ กันหลาย สาเหตุครับก็เลยบ่ได้ไปครับนะ บ่ได้ไปข้ามฟากไป กะว่าบ่ย่างไกล เดี๋ยวมื้ออื่นจะได้ขังเพิ่นครับนะ จะได้เอาไว้คอกครับนะ มื้อเพิ่นละ คลิปเป็นที่เท่าไหร่นะ มื้อนี้ได้หลายคลิปอยู่ครับมื้อนี้ ไป ไปเร็ว กินนี่กินอยู่เด้ แต่ว่าบ่ยามย่างนี่ ไป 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 เร็ว เร็ว บ่ติง กินหญ้าดีครับ แต่ข้อเสียคือช้าครับนะ บ่ทันหมู่ครับนะ แล้วก็เจ็บขาพร้อม เจ็บขาพร้อมแถมช้า แทนที่จะย่างไปทันหมู่ครับนะ บุญโฮมนะ พุ้น ยามย่างนี่เจ็บขา แต่ว่ายามกินนี่บ่สนครับ บ่ติง ลูกก็ไปก่อนแล้วพุ้น เข้านาด้านซ้ายครับนะ เก็บเรียบหรือเปล่าครับนะ มุมนู่นครับ ด้านล่างนะ การเพิ่นย่าง โอ้ หลบบ่ได้ ก็บ่ได้มีปัญหาหยังครับนะ แต่ว่าเจ็บขาอยู่บ่เซาครับนะ อาจจะเกี่ยวกับเพิ่นมักซนนำนะ ตำกันกับหมู่ในคอกหรือจั่งใด ปล่อยออกมาโฮมกันยามใดนี่เอาเรื่อยครับนะ ก่อนจะปล่อยนี่ SanMinifarm จะเปิดคอกด้านในก่อนนะครับนะ แล้วก็ปล่อยออกมา เพิ่นอาจจะทักทายกันในคอกแล้วก่อน เพราะว่าตอนที่กลับไปอีกรอบก็คือกลับไปเตรียมตัวนะครับ แต่งเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นหยังใส่ชุดมาพุ้นแล้ว ชุดเลี้ยงงัวต่างหากครับ ใส่เสื้อผ้าแขนยาวนะครับนะ เพราะว่ามาบุป่าครับนะ ว่าซั่นนี่งานเข้าเลยครับนะ น้ำหลายครับนะ ไปเลย เฮ้ย ทีมงัวน่าจะไปกันหมดแล้วนะครับนะ เหลือเท่านี้แหละครับนะ งัวน่าจะเป็นคอกล่าสุดแล้วครับนะ ล่าสุดคอกสุดท้ายครับสำหรับวันนี้นะ เพราะว่าทีมข้ามฟากก็น่าจะไปแล้วนะครับนะ ข้ามฟากมูลก็น่าจะไปกันเรียบร้อยนะครับ มีแต่นี่นะครับนะ ของ SanMinifarm นี่ไปไสนี่ ทีมนะ ไปเก็บเห็ดไส ไปลอยเห็ดไสนอนนอน ไปป่าใด บอกว่ากันนะ ไปป่าใด มันบานแล้วบ่ เกี่ยวหญ้าคือมีกระต่า นี่ก็ตาแต่ว่าไปเกี่ยวหญ้าไปเก็บเห็ดว่าเห็ดออกแล้วนะครับนะ เห็ดตับเต่าเห็ดเผิ้งทามมันน่าจะออกแล้วครับตอนนี้นะครับนะ บรรยากาศก็เต็มทางอยู่ครับ ควายนะ งัวครับ คอกสุดท้ายนะ ควายมาค่ำ บ่แม่นค่ำ บ่แม่นคอกสุดท้ายหรอกครับ เพราะมื้อนี้นะครับ ไปสายนำแล้วก็ สายแล้วก็มาช้าด้วยครับนะ จริงๆ อาจจะมาค่ำกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ เพราะควายโดนไล่มา ฮัลโหล ค่ำกว่านี้นะ ริมทาง ว่าจะให้กินแถวนี้ครับเนี่ย ลงบ่ ไปดักด้านหน้าแล้วกัน มันช่วงนี้ปลอดภัยแล้วครับนะ บริเวณนี้เป็นต้นไปปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยแล้ว อาจจะกินได้ ไปพาไปดูควายสักหน่อยครับนะ บ่แวะเลยตอนนี้ แวะบ่ครับนะ ผ่านฝูงควายสักหน่อยครับนะ ควายนี่อิ่มจักอิ่มหยังครับนะ แล้วว่ากินหยังซุมื้อครับนะ ไข่ของป้องแป้งซุมื้อนะครับนะ ไข่บ่มาครับนะ ฝากที่มาเลี้ยงนะครับนะ คุณชีมาเลี้ยง ตัดหน้าโลด เอ้า มาทางนี้ก็ออกซ้ายอีก มีทางให้แวะด้วยหัวหน้า แบบเอ็กซ์คลูซีฟ ใกล้ๆ ไปเลยครับ <laughs> ให้เบิ่ง ทีมข้ามฟากเขามาไปหรือว่าไปกันแล้ว เบิ่งจักหน่อยว่ากันนะ มีบ่ ขี่ไปเบิ่งนี่แหละครับเนี่ย อยู่ทุ่งยายโยทุ่งกุลานะ ช่องเพิ่น สำหรับโยนะครับนะ มาเลี้ยงให้แม่เงียมแล้ว แม่เงียมก็สำบายแล้วนะ มีคนมาเบิ่งแยงซอยแล้วนะ ใครอยู่ครับนะ ให้เบิ่ง มีบ่ เอ๊ะ คุ้นๆ ครับ โอ้ มาพร้อมกันครับนะ มาทันครับนะ พร้อมกันอาจจะได้เก็บคลิปไหม ตั้งกล้องไว้ถ่าได้บ่ กินเวลาไปโดนบ่ นี่ ผ่านเขาแล้ว มาอยู่บัดนี้ จอดรถถ่าอยู่นี่ซะบ่ ป้อมถ่า อู้ อยู่ไกลอยู่ครับ กว่าจะมานะครับ มาพร้อมๆ กันล่ะครับ ทีมงานข้ามฟากข้ามน้ำ นี่ก็ทีแม่นางครับนะ โยเฮาไปลงน้ำแล้วครับ เดี๋ยวฝูงของแม่ข่ายที่มา ตามตุบตามมาแล้ว ตามมาด้วยงัว SanMinifarm ครับ ด้านหลังครับนะ ยามเบิ่งมีไผบ่ บ่มีครับนะ แวะลงกินพุ้นละพุ้น ตะมาบ่ จะเป็นไรบ่ ทีมข้ามน้ำมันก็บ่มาฮอดง่ายครับ อ้อๆ แอะๆ เอานั่งถ่ายไปเลยครับ อึ๊บ ตั้งป้อมเลย ไหนดูดิ โอ้ เงี้ยหาหมู่ บ่ได้ เงยหน้าบ่ได้ ไอ้เพ่นไปหยัง ไปฮับงัวบ่ ไปฮับไปหยัง จักรยานมีอยู่ มันเอาจักรยานไปอยู่ เอ้า <laughs> ย่านเมียว่าไปหาบ่ ปล่อยลมรถ ย่านเมียบ่ไปหา ปล่อยลมรถ แล้วก็โทรบอกเมียว่ายางเป้ โอ้ ฉลาดอีหลีตัวคน แล้วพ่อบุญครับนะ เอารถจักรยานไปนำ แต่ว่ามาบ่ได้ว่าซั่น คุณว่าเผลอๆ ไปขอพ่อเดชมานำก้นบ่ครับ ห่วย คนตัวนี้ ว่าแต่มันงัวน้อย ควายน้อยฮ้องว่าแม่นตัวนี้ <laughs> คืออะไร
มาหาลูกมันเนี่ย
ฮ้องคืออยู่ คือคนเลี้ยงควายอยู่
ไอ้ก็ย่างไว้หน้าไว้หลังอยู่
โง่มาหยังอย่างมันโง่มาหยังอย่างบาดนี้ เพราะมันค่ำแล้วบ่แม่นครับพุ่น พ่อเดชมานำก้นเสืออยู่พุ่น โอ้ 5 โมงแล้ว ทันกันกลับตัวครับนะ ซุมื้อนี้ หลายอยู่ ว่าเจ้าของค่ำบ่แม่นตัวนี้ ว่าได้คือบ่ใส่กันเนี่ย คือไปหลายๆ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ไป ไป บ่ไล่กันจั่งซั้นติล่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไป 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 โอ้ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่ฟากมูลเขาคือนานมาแท้นะ รอเก็บบรรยากาศยาวๆ เลยมื้อนี้ เอา เฮ้ย เฮ้ย ยังสิแวะมากินอยู่ บ่มีหยังก็ได้ เอารถเขาก่อน เอ้ย พ่อทรายครับ เนี่ยไปไก่เป็นคอกพ่อทราย พ่อทรายก็มาค่ำครับมื้อนี้ ไปอยู่จั่งใดก็อยู่ได้ <laughs> ปกติกลับแต่เร็วนะครับพ่อทราย แฮตทริกพ่อทราย เฮ้ย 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 เป็นหมู่แล้วเพิ่นน่ะ รอกลับพร้อมหมู่บ่ เออ โอ้ หมู่คือนานมาฮอด เออ นาน นาน เอา บาดนี้ สอดแล้ว สอดแล้ว เอาอะไรที่ถ่ายคลิป โอ้ ไร้สาระเนาะ คุณสอดแล้วพุ่นครับ นี่คือย่างลวงเลย ไปกินสวนพุ่นบ่ ปกติได้อยู่นี่ วันนี้ก็จะเป็นหัวฟ้าว เอาหัวเขาพอจวบอีก มันล้อมหัวดอก เอา ปล่อยกินไป อยากให้อยู่ท้ายเขาพุ่นละครับนะ เพราะว่าขาเจ็บก็มี ให้ทีมงานออกไปก่อน เอา หมูมาแล้ว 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 โอ้ เพื่อนมาแล้วครับวันนี้ มื้อนี้บ่มีเชือกครับ วันนี้ไม่มีเชือกนะครับ วันนี้ เชือกหาย เชือกไปในน้ำบ่ คอกพ่อไส้ พ่อเตี้ยมาได้ครับ มื้อวานบ่ได้มาบ่ มื้อวานเข้าสาว โอ้ วันนี้มาครับ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เอาไหม อุ้ย เอามาแล้วพุ่น เฮ้ย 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 ไปแล้วพุ่น เฮ้ย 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 ควายนอนน้ำจักหน่อยครับนะ เกือบค่ำพุ้นละควาย ขึ้นจากน้ำก็ค่ำเติบพุ้นละ ไป ไป วันนี้หมู่มา ไปพร้อมหมู่แล้วกันนะ ไป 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 ไปเด้อ เอ้ย เอาดู เอ้ย โอ้ มาเยี่ยมได้หยังครับ เอ้ย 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 ข้างฮั้วข้างสวนนี่เป็นอีหยังที่โปรดปรานที่สุดครับ เฮ้ย เฮ้ย น้ำตาลอิ่มครับนะ นั่น ตำไปทั่วทีป เฮ้ย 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 เอ้า เป็นอันส่ำนี้แล้วครับมื้อนี้ กลับบ้านแล้วนะครับเนาะ ไป แม่แดงก็อิ่มอยู่ครับนะ อ่ะ ไป บอกส่ำนี้ครับมื้อนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ อัดเต็มๆ นะครับนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ